สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกับ foraomor โฟมใน map Toilet Tower Defense อีกแล้ว แล้ววันนี้ก็มีข่าวดีแล้วจ้าเขาจะอัปเดตใหม่แล้ว Easter Event สองพันยี่สิบสี่ ใครที่ยังตามหาไข่ไม่ครบก็อย่าลืมไปตามหากันนะจ๊ะตอนนี้
ตอนส่วน
foraomor ท้อแท้กับการเล่นตามหาใบ clover แล้วมาแลกพี่แดงสุดท้าย
มาก
foraomor โฟมก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณน้องหนูใจดีที่ปล่อยราคาไม่แรงให้นะจ๊ะ หาซื้อมาจากในเฟซบุ๊กจ้า
ก่อนว่าการใช้เงินแก้ปัญหาก็ไม่ใช่เรื่องดี แต่ถ้ามีทุนทรัพย์ที่ดีก็ใช้ไปจ้า
วันนี้อย่ามาดูกันไปเป็นเพลินว่าพี่ใหญ่เขาทำให้เสียใจไหมแดงครบไปดูกันเลยจ้า
พี่แดง
ขอบอกว่าหลังๆขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์นะจ๊ะป้องฉ่ำเลยเกมก่อนหน้านี้เร่งและเสียเวลามากเพราะทำไปไหนต่อไม่ได้เลย
ค้าง ค้าง
A few moments later.
ขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์ไม่งั้นค้างฉ่ำ
ขอบคุณที่ติดตามชม กดไลค์ subscribe ที่ช่อง foraomor ไว้นะคะ